สวัสดีครับทุกคน ช่วงก่อนเราพูดถึงตัวเลือกจากเกาหลี ตัวเลือกจากยุโรปชุดใหญ่ ทั้ง Arrowhead 140 Avante 2200 Meko A200 รวมถึงฝั่งเอเชียอย่างเกาหลี จีน และอินเดียกันไปแล้ว รอบนี้มิกอยากชวนทุกคนมาต่ออีกหนึ่งโจทย์ที่คนถามมาเยอะมากในคอมเมนต์นะครับว่า ถ้าไทยตั้งงบประมาณสัก 35,000 ล้านบาทสำหรับฟริเกตใหม่ 2 ลำ แล้วอยากมองไปทางยุโรปแบบจัดเต็มกว่านี้อีกนิดนึง จะมีอะไรให้เล่นได้บ้าง ระหว่างตระกูล Sigma กับ FDI พูดง่ายๆ วันนี้เราไม่ได้ถามแค่ว่าเรือไหนดี แต่ถามว่าถ้ามีงบอยู่ก้อนหนึ่งประมาณ 35,000 ล้านสำหรับ 2 ลำจริงๆ แบบที่รัฐบาลไทยเคยอนุมัติกรอบให้กองทัพเรือในช่วงหลังๆ เราจะยัด Sigma หรือ FDI ลงไปในกรอบนั้นได้แค่ไหน อันไหนพอเป็นไปได้ในโลกความจริง อันไหนเริ่มหลุดเป็นของในฝันมากกว่า ก่อนอื่นขอ reset ตัวเลขในใจกันสั้นๆก่อนนะครับ ถ้าเราใช้อัตราแลกเปลี่ยนหยาบๆแบบที่มิกใช้ประจำในซีรีส์นี้ คือ 1 ดอลลาร์ประมาณ 35 บาท งบ 35,000 ล้านบาทก็จะเท่ากับประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนิดๆ เพราะฉะนั้นโจทย์วันนี้คือ ถ้าเรามีงบประมาณประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ จะซื้อฟริเกต 2 ลำได้ไหมในโลกของ Sigma หรือ FDI และหน้าตาแพ็กเกจที่เป็นไปได้มันจะเป็นยังไง เริ่มจากฝั่ง Sigma ก่อน เพราะนี่คือหนึ่งในตระกูลเรือที่ถูกพูดถึงบ่อยมากเวลาเราคุยเรื่องเรือยุโรปสายส่งออกครับ Sigma ย่อมาจาก Ship Integrated Geometrical Modularity Approach เป็นแนวคิดของ Damen จากเนเธอร์แลนด์ที่ออกแบบแพลตฟอร์มเรือให้เป็นโมดูลปรับความยาว ปรับระวางขับน้ำ และปรับ layout ตามโจทย์ของลูกค้าได้ ว่าจะเอาไซส์ประมาณเท่าไหร่ ใส่ระบบอะไรบ้าง แล้วค่อยประกอบเป็นดีไซน์จริงที่ไปต่อเรือในอู่ของตัวเองหรือในประเทศลูกค้าก็ได้ ตัวอย่างที่จับต้องได้ที่สุดคือ SIGMA 10514 ที่อินโดนีเซียใช้ในชื่อ PKR Frigate ระวางขับน้ำเต็มลำประมาณ 2,300 กว่าตัน ความยาวราว 105 เมตร เป็นเรือ multirole ที่ทำได้ทั้งปราบเรือผิวน้ำ ป้องกันภัยทางอากาศระดับกลาง และต่อต้านเรือดำน้ำ รวมถึงงาน Security SAR Humanitarian ต่างๆ ด้วย เรือสองลำแรกของอินโดนีเซียแบ่งงานต่อเรือแบบโมดูลกันระหว่างอู่ Damen ที่เนเธอร์แลนด์กับ PT PAL ที่สุราบายา โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและตั้งเป้าให้ PT PAL กลายเป็นศูนย์กลางต่อเรือรบสมัยใหม่ในประเทศในระยะยาว อีกเคสที่สำคัญคือดีลของโมร็อกโกที่สั่ง Sigma Light Frigate 3 ลำ คือ 2 ลำในแบบ Sigma 9813 และ 1 ลำแบบ Sigma 145 รวมมูลค่าราว 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากรายงานของสื่อด้านอุตสาหกรรมเรือรบที่เคยอ้างตัวเลขนี้เอาไว้ ถ้าเราเอา 1.2 พันล้านหาร 3 หยาบๆ ก็จะได้ราคาต่อ 1 ลำอยู่ในแถว 400 ล้านดอลลาร์ รวมตัวเรือ ระบบ และอาวุธหลักสำหรับเรือ light frigate ประมาณ 2,000 ถึง 2,600 ตัน สรุปภาพ Sigma ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ นี่คือแพลตฟอร์มที่เป็นเรือยุโรปสาย Export Friendly ที่เน้นความยืดหยุ่น ปรับไซส์ได้ตามงบ และมีเคสจริงที่ส่งออกและต่อในประเทศลูกค้าแล้วทั้งฝั่งอินโดนีเซียและโมร็อกโก ถ้าไทยอยากได้เรือยุโรป2ลำในงบประมาณกลางๆ และอยากให้มีสัดส่วนการสร้างในอู่ไทยจริงจัง Sigma เลยกลายเป็นชื่อที่โผล่มาในคอมเมนต์บ่อยมากว่า ถ้าไม่เอา Arrowhead หรือ Avante ล่ะ เอา Sigma แทนได้ไหม คราวนี้มาดูอีกขั้วหนึ่งของสเกลครับ นั่นคือ FDI หรือ Frégate de Défense et d'Intervention ของฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นเรือรุ่นใหม่ที่ Naval Group ทำให้กองเรือฝรั่งเศสใช้เอง และพลิกแพ็กเกจออกสู่ตลาดส่งออกในชื่อ Amiral Ronarc'h Class สำหรับฝรั่งเศส และ FDI HN หรือ Belharra Class สำหรับกรีซ FDI HN ที่กรีซสั่งมีระวางขับน้ำเต็มลำประมาณ 4,500 ตัน ความยาวราว 122 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลดิจิตอล ความเร็วแถวๆ27 นอต ระยะปฏิบัติการประมาณ 5,000 ไมล์ทะเล จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่ตัวถังเรืออย่างเดียว แต่อยู่ที่ชุดเซ็นเซอร์และอาวุธที่จัดมาระดับเรือธงของ fleet คือมีเรดาร์ C5 แบบ AESA ที่มองเป้าได้เกิน 350 กิโลเมตร จับคู่กับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้อากาศ Aster 30 และอาวุธปล่อยต่อต้านเรือผิวน้ำ Exocet รวมถึงระบบปราบเรือดำน้ำเต็มชุด เรียกง่ายๆว่าในไซส์ 4,500 ตัน FDI คือหนึ่งในเรือที่จัดของบนดาดฟ้าหนาแน่นที่สุดแบบหนึ่งในตลาดตอนนี้ ในมุมราคา ถ้าเราดูฝั่งฝรั่งเศสเองก่อน โครงการ FDI สำหรับใช้ในประเทศ มีตัวเลขที่สื่อบางแห่งก็เคยอ้างว่า งบสร้าง 5 ลำอยู่ราว 2.1 พันล้านยูโร หรือเฉลี่ยประมาณ 400 กว่ายูโรต่อลำแบบไม่รวมอาวุธเต็มแพ็กเกจทั้งหมด ถ้าเราใช้สมมติฐานง่ายๆว่า 1 ยูโรประมาณ 1.1 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้ก็จะกลายเป็นประมาณ 460 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ หรือราว 16,000 ล้านบาทต่อเรือ 1 ลำในมุมหยาบๆ แต่ถ้าไปดูดีลกรีซภาพจะโหดขึ้นไปอีกระดับครับ เพราะดีล FDI HN ของกรีซนั้นเป็นแพ็กเกจเรือ3ลำพร้อมอาวุธเต็มๆ ที่มูลค่ารวมทั้งสัญญาเดิมและสัญญาใหม่ๆ ถูกพูดถึงว่าทะลุ 3,000 ล้านยูโรไปแล้ว และสำหรับลำที่ 4 คือ Themistocles ที่เพิ่งอนุมัติในปี 2025 นั้น รายงานของสื่อสายเรือบอกว่ามีกรอบมูลค่าอยู่ที่ 810 ล้านยูโรต่อ 1 ลำ รวมค่าการสนับสนุนระยะเริ่มต้น อะไหล่ ชุดเอกสาร และบริการสนับสนุน แต่ยังไม่รวมสัญญาอาวุธปล่อยของ MBDA อย่าง Aster กับ Exocet ที่จะไปทำแยกทีหลัง ถ้าเราแปลง 810 ล้านยูโรเป็นดอลลาร์ด้วยอัตราเดิม ก็จะได้ตัวเลขแถวๆ 890 ล้านดอลลาร์ และถ้าคูณ 35 บาทต่อดอลลาร์ กรอบราคาก็จะไปจบที่ราว 31,000 กว่าล้านบาทต่อ 1 ลำ ซึ่งพูดตรงๆคือแทบจะกินกรอบงบ 35,000 ล้านของไทยไปเกือบหมดในเรือเพียงลำเดียวแล้ว เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น มิกขอสรุปเป็นตารางรวมคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ำอีกทีว่าตัวเลขทั้งหมดเป็นการอ่านดีลที่ประกาศต่อสาธารณะแล้วเอามาเฉลี่ยหยาบๆ แล้วคูณอัตราแลกเปลี่ยนสมมุติ 1 ดอลลาร์ประมาณ 35 บาท เอาไว้ดูสเกลงบประมาณเท่านั้น ไม่ใช่ราคาทางการในโต๊ะเจรจาจริง และขึ้นอยู่กับสเปคและเงื่อนไขแต่ละประเทศอย่างมาก จากตารางนี้ถ้าเรามองเฉพาะตัวเลขแห้งๆก่อน เราจะเห็นว่า Sigma อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,600 ตัน ราคาประเมินราว 350 ถึง 400 ล้านดอลลาร์ต่อลำ ซึ่งพอเราเอาขึ้นคูณ 35 บาท แล้วมันก็จะอยู่ในช่วงหลัก 12,000 ถึง 14,000 ล้านบาทต่อ 1 ลำ ในขณะที่ FDI อยู่ที่ 4,500 ตัน และถ้าเอาฝั่งฝรั่งเศสใช้เองเป็นฐาน เราจะเห็นตัวเลขใกล้ๆ 460 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 16,000 ล้านบาทต่อลำ และถ้าเอาตัวเลขใกล้เคียงดีลกรีซที่แตะแถวๆ 890 ล้านดอลลาร์ กรอบราคาต่อ 1 ลำจะดันขึ้นไปถึง 31,000 ล้านบาท อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้ ทีนี้ลองเอาตัวเลขไปวางกับงบไทย 35,000 ล้านบาทสำหรับ 2 ลำแบบตรงๆนะครับ สมมุติว่าไทยไปคุยกับ Sigma แล้วเลือกสเปคระดับกลางๆ ไม่ได้ยัดอาวุธจนเต็มแบบดีลกรีซ แต่เอาแนวใกล้เคียงโมร็อกโกหรืออินโดนีเซีย แล้ว set ROM ไว้แถวๆ 350 ถึง 400 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ 2 ลำก็จะรวมกันแถวๆ 700 ถึง 800 ล้านดอลลาร์ พอคูณ 35 บาทก็อยู่ที่ประมาณ 24,500 ล้านบาท บวกลบนิดหน่อย แปลว่าในกรอบงบ 35,000 ล้านบาท เรามี buffer เหลืออีกราว 10,000 กว่าล้านบาท ให้เล่นไม่ว่าจะเป็นค่าอาวุธเพิ่ม แพ็กเกจฝึก ค่าปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่เงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่างสำหรับอู่เรือไทย ถ้ามองแค่เรื่อง 2 ลำในงบ 35,000 Sigma อยู่ในโซนที่มิกกล้าพูดว่าพอเป็นไปได้ในโลกความจริง ถ้าออกแบบแพ็กเกจดีๆ และไม่ได้หวังของแพงสุดทุกอย่างในลำเดียว พอขยับไปมอง FDI ภาพมันจะเริ่มตึงขึ้นทันทีครับ ถ้าไทยไปเล่น FDI ในระดับใกล้เคียงกับแพ็กเกจที่ฝรั่งเศสใช้เอง แบบตัวเรือสเปคเต็ม แต่ชั้นอาวุธอาจไม่ได้จัดเต็มเท่าดีลกรีซ สมมุติเราใช้กรอบ 460 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ 2 ลำก็จะเป็น 900 กว่าล้านดอลลาร์ พอคูณ 35 บาท ตัวเลขก็จะขึ้นไปแถวๆ 32,000 ล้านบาท ซึ่งเท่ากับว่าเรายัด FDI 2 ลำแบบไทยสเปคกลางๆ ลงไปในกรอบ 35,000 ได้ แต่ Margin ก็จะเหลือน้อยลงเยอะมาก ถ้าเทียบกับตอน Sigma แถมต้องไม่ลืมว่าตัวเลข 410 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำนั้น ยังไม่ใช่แพ็กเกจแบบกรีซที่มีการปรับมาตรฐาน เพิ่มความสามารถ และจัดอาวุธล้ำๆเข้าไปอีก ถ้าวันหนึ่งไทยอยากเล่น FDI แบบเรือธงของภูมิภาคจริงๆ แล้วหลุดไปใกล้ดีลกรีซที่ 890 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ งบนั้นแทบจะกลายเป็นว่าเราได้ FDI เต็มๆ แค่ลำเดียวในกรอบ 35,000 ล้านบาท และต้องไปหาเงินก้อนอื่นมาซื้ออาวุธและสนับสนุนเพิ่มเติมอีก เพราะฉะนั้นในมุมความเป็นไปได้ในงบ 35,000 ล้านเนี่ยมันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ ถ้าไทยอยากได้เรือยุโรป 2 ลำในงบนี้ แล้วต้องการให้มีพื้นที่เผื่อสำหรับอาวุธ การฝึก และการต่อเรือในประเทศบางส่วน Sigma ดูจะฟิตกว่าในฐานะเรือไซส์กลางที่เคยถูกขายให้ทั้งโมร็อกโกและอินโดนีเซีย และมีเคส TOT แบบโมดูลที่ช่วยยกขีดความสามารถอุตสาหกรรมต่อเรือของประเทศลูกค้าอย่างชัดเจน ในขณะที่ FDI จะไปอยู่ในฐานะของเล่นระดับเรือธง ที่ถ้าไทยจะเอามาใส่ใน fleet จริงๆ มิกว่ามันจะกลายเป็นดีลแบบ 1 ลำกินงบทั้งโปรเจกต์มากกว่าคอนเซปต์ 2 ลำในงบ 35,000 ล้านที่เราตั้งโจทย์กันตั้งแต่แรก อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องคุยให้จบในคลิปเดียวกันคือรูปแบบการถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ ฝั่ง Sigma เราเห็นชัดมากจากเคสอินโดนีเซียว่าดีลถูกออกแบบมาให้ PT PAL ได้ต่อโมดูลส่วนใหญ่ในประเทศเอง ใช้แบบเรือจาก Damen แล้วค่อยส่งโมดูลสำคัญบางส่วนอย่างโรงเครื่องจักรหรือบล็อกดาดฟ้าสั่งการมาจากเนเธอร์แลนด์มาประกอบเท่ากับว่าประเทศลูกค้าน่ะได้ทั้งเรือได้ทั้งการอัปเกรดอู่ได้ทั้งประสบการณ์ทำงานร่วมกับทีมวิศวกรของต้นแบบ ซึ่งถ้าไทยจะเล่นโมเดลคล้ายๆกันกับอู่ไทยสักแห่งหนึ่งมิกว่ามันต่อรองได้ง่ายกว่า เพราะ Sigma ถูกออกแบบมาเพื่อ Export และ Co-build อยู่แล้ว ส่วนฝั่ง FDI รูปแบบก็จะต่างออกไปนิดนึงครับ จากดีลกรีซเราจะเห็นคำว่า Industrial Return 25% โผล่ขึ้นมา นั่นหมายถึงฝรั่งเศสยอมให้ภาคอุตสาหกรรมกรีกเข้าไปมีส่วนแบ่งงานในสัดส่วนประมาณ 1 ใน 4 ของมูลค่าโครงการ ผ่านงาน supply ชิ้นส่วน งานซ่อมบำรุง และงานบริการสนับสนุนระยะยาว เป็นการให้ผลตอบแทนด้านอุตสาหกรรม แต่ไม่ได้ถึงขั้นยกงานต่อเรือลำหลักไปสร้างในอู่กรีซทั้งหมดแบบเดียวกันกับโมเดล Sigma อินโดนีเซีย เพราะตัว FDI เองก็เป็น backbone โปรแกรมของฝรั่งเศสที่เขาอยากคุมงานหลักไว้ในประเทศต้นแบบมากกว่า พูดง่ายๆก็คือถ้าไทยไปคุยกับ Sigma เรามีโอกาสคุยเรื่องต่อเรือบางส่วนในอู่ไทยจริงๆในสเกลที่คล้ายเคสอินโดนีเซีย แต่ถ้าไปคุย FDI สิ่งที่น่าจะได้มากกว่าจะเป็น Industrial Participation ระดับชิ้นส่วน ระดับบางส่วน หรืองานซ่อมบำรุงระยะยาวมากกว่าการได้ต่อเรือลำใหญ่เองตั้งแต่หัวถึงท้ายในประเทศ พอมองทุกอย่างรวมกัน มิกมองว่าโจทย์ของไทยมันเลยกลายเป็นคำถามเชิงกลยุทธ์มากกว่าคำถามเรื่องสเปคใครแรงกว่า ถ้าเราเน้นแค่คุ้มค่าต่อตันในงบ 35,000 ล้าน และอยากได้เรือ 2 ลำเข้า fleet ให้เร็วที่สุด Sigma 2 ลำในสเปคกลางๆ ที่ต่อบางส่วนในไทย ดูจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลกว่า ทั้งในแง่จำนวนเรือที่เราจะได้ และในแง่การใช้โครงการเป็นคันโยกดึงอุตสาหกรรมต่อเรือไทยให้ขึ้นไปขั้น แต่ถ้าเราบอกว่าอยากได้เรือธงระดับ top tier ของยุโรปแบบ FDI ที่มีเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลในตัวเดียว ยอมแลกจำนวนเรือ ยอมให้เรือใน fleet มีเรือจีนเก่า เรือรุ่นกลาง และเรือธงยุโรป high-end รวมกันอยู่ ก็อาจจะต้องคิดใน frame ใหม่ว่าเราพร้อมไหมที่จะใช้ทั้งกรอบงบ 35,000 ล้านไปกับเรือหนึ่งลำแบบ FDI แล้วค่อยไปหางบก้อนอื่นมาเติมอาวุธและระบบในภายหลัง ถ้าต้องเล่นแบบนั้นจริงๆ ท้ายที่สุดมิกเลยรู้สึกว่าคำถามส่วนใหญ่สำหรับไทยอาจจะไม่ใช่แค่ Sigma กับ FDI ใครดีกว่า แต่เป็นคำถามว่าเราจะใช้โครงการฟริเกต2ลำนี้เป็นแค่ปลายทางเพื่อเติมช่องว่างใน fleet ให้ครบจำนวน หรือจะใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อยกทั้งอุตสาหกรรมต่อเรือในไทย ช่างฝีมือไทย และวิศวกรไทยให้ขึ้นไปเล่นในลีกที่สูงขึ้น เหมือนที่อินโดนีเซีย กรีซ หรือประเทศอื่นกำลังทำกับโปรเจกต์เรือรบของตัวเอง มิกเลยอยากฝากคำถามไว้กับทุกคนเหมือนเดิมครับว่า ถ้าเป็นคุณมีงบอยู่ 35,000 ล้านบาทสำหรับโครงการฟริเกต2ลำ คุณจะเลือกไปทางไหนมากกว่ากัน ระหว่างเรือยุโรปสาย Sigma 2ลำที่เน้นต่อในประเทศและสร้างโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรม กับเรือธงสาย FDI 1 ลำที่ให้ความสามารถสูงสุดในตัวเดียว แต่ต้องยอมแลกอะไรหลาย ๆ อย่างกลับไปในเรื่องจำนวนเรือและงบประมาณ คอมเมนต์มุมมองกันไว้ได้นะครับ มิกก็อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์วิเคราะห์เรือรบ งบกลาโหม และดีลกองทัพในภูมิภาคแบบนี้ มิกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของโปรเจกต์ 365 วันสร้างตัวตน ที่เรายังมีเรื่องเรือรบและของเล่นจากอีกหลายประเทศให้ไปต่อกันครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ